จ้าพี่น้อง ไป พร้อมแล้วไปวัดไปเนี่ย ของแม่เล็กนะจ้ะ แม่เล็กหมูแดดเดียวนะจ้ะหมูแดดเดียวสามร้อยคะแนนนะจ้า สามร้อยคะแนนค่ะ ของแม่เล็กด้วยจ้ะ อ่าแล้วก็ของ พี่สุทธิ ของพี่สุทธินะคะอ่า สมนะคะสมเนื้อหนึ่ง สมหมูหนึ่งค่ะสองร้อยคะแนนค่ะแล้วก็อันนี้ ข้าวกับหมูแดดเดียวทอดจ้ะเดี๋ยวจะเอาไป ถวายพระคุณเจ้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะไปไปวัดน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องไปเอาบุญน้ำกันจ้ะมื้อนี้ไหม เดี๋ยวมื้อนี้ไปเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะเดี๋ยวนำไปที่วัดเด้อพี่น้อง จ้าตอนนี้กะ มาฮอดวัดแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว เอาอันนี้ไปถวายพระคุณเจ้าก่อน ให้เพิ่นแต่งพระเขาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไป มาฮอดวัดแล้วมาฮอดวัดแล้วเอ้ายายแดงคนสวยก็อยู่นี่
โอ้มาถึงมาแล้ววัดเตี๋ย
ยาย ยายแดงสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าตา
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
มื้อนี้บ่แม่นวันพระเนาะพี่น้องเนาะอันกับข้าวก็บ่หลายปานใดจ้ะ
เอาเขาว่าลายเป็นวันพระว่าแม่วันพระมันสมานได้วันพระ
จ้า ก็บ่หลายปานใดเอาสาธุ
มันธรรมดากับบ่ปันใด
อันนี้ทอดหมูแดดเดียวเขาจะอันนี้ อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นให้ไหมถวายพระคุณเจ้า
เราลงอยู่มือไหน
นะ
ป้าอาจารย์ลงอยู่
เด้
เราไปบินบาตอยู่มือไหนถวายแล้วลูก
เด้พอดีอันเอาไว้ถ้าเฮ็ดให้เพิ่นฉันเพล
แม่นถวายแล้วก่อน
จ้ะพี่น้องจ้าเอา มาถวายพระแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อันอยู่กับคุณยายแดง
จ้า
บอกคุณยายแดงไปห่อสมซอยแล้วก็ว่าว่าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยคนหน่อยก็มาวัดติลูกของผู้ใดในอันของผู้ใดจ้ะป้า ของผู้ใด ตีของไอ้ตักจ้ะเอ้า เฮ้
สาวสาวตัก
ย ลูกสาวสาวตักตั้งแต่แม่ สิล่ะจ้ะพี่น้องถ้าบ่แม่นวันพระค่ะ กับเขาวอยู่ทั้งวัดก็ มีมีบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ
บ่ว่าหลายปานใดจ้าบ่หลายปานใดเป็นย่อมๆ
มีบ่หลายปานใดจ้ะ เป็นยอมๆถ้าบ่แม่นวันพระถ้าวันพระจะหลายแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ
จ้าวันพระหลาย วันพระมาน
ค่ะ วันพระมาเนาะอันนี้เดี๋ยวจะไปถวายพระคุณเจ้าตอนนั้นนั่นนะพี่น้อง
อันนี้อันนี้อันนี้มุก
อืม นะคะพี่น้องบ่บ่หลายดอกอัน พระจากรูปยายแดง
แปดจ้า
พระแปดรูปพี่น้อง
แปด ผ้าแปดลูกแปดองค์
อันท่านใดอยากอัน สนับสนับสนุนสินค้าต่างๆของเงินช่องเต้าลูกตาลกะสนับสนุนได้เด้อจ้าพร้อมเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องจ้ะ
ได้มีดนะ เอาไหมคะ
ค่ะ พี่น้องอยากให้มา
มีดมามีดไป
มาเอา เนื้ออยู่เนื้อกินมาวัดกะเอามาถวายพระคุณเจ้าทำบุญให้ให้พี่ให้น้องเขาเลยเด้อพี่น้องจ้า แล้วก็ ท่านใดอยากสนับสนุนกาแฟกาแฟอยากถวายพระคุณเจ้า ก็ทักเข้าไปที่เพจสมหัวคำมอดได้เลยจ้า พี่น้องจ้านี่ละมีมีเท่านี้ละจ้ะพอออกไม่ออกอยู่สามสี่คนจ้ะถ้าบ่แม่นวันพระ ถ้าวันพระก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ มายายแดงมา
ไปได้ว่า
อึบไปพี่น้องไป ยกพระเข้าไปไว้ให้พระคุณเจ้าก่อน จ้ะ
อยากอิ่มเลย
อือไปพี่น้อง จ้ะ ว่าผักว่าผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจ้ะเพิ่นจะจัดเป็นถาดไว้สิเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อนี้กับข้าวบ่หลายปานใดค่ะ บ่แม่นวันพระ อันนี้เพิ่นบิณฑบาตมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย คุณยายแดงแล้วก็สิมาแต่งเป็นถ้วยเป็นถ้วยจังซี่ล่ะจ้ะออกไป ให้พระคุณเจ้าเพิ่นได้ อันย่างมา หยิบมาตักใส่บาตรเอา เบิ่งคุณตาดูก่อนคุณตาก็ยังแข็งแรงอยู่คือเก่า พูดนะพูดนะ คุณตาเซียน ยังแข็งแรงเหมือนเดิมอยู่เลย
นี่เก้ละแต่ว่าสมสมเนี่ยน้ำเกย
จ้ะ
อันนี้ของเก้บอกมันบอก
แม่นค่ะของคุณอัน เราให้เราเราว่าเราอยากมีรายได้ก็เลยให้เราเฮ็ดอัน
เฮ็ดนำกัน
อันนี้ไปน้ำกัน จ้ะเฮ็ดไปน้ำกัน
อืม
ก็เลยไปไล่ขายให้เรา
โอ้
จ้ะเพราะให้มีรายได้จุนเจือกันไปคนละเล็กละน้อย อันนี้ก็ไปเจ้ะ
แม่น
อหย่างในกระตา
นี่เราเจอนี่
ม่วงติ
ม่วงนี่เป็นสีตาตาเจ้านะ
ตู้ปิ้งตู้ปิ้งบักม่วงจังไดพะนะ
ก็ว่าใส่ถุงก็ว่าบักม่วงกวน
ให้น้องจ้า นี่จ้ะ
เอาก็บ่เห็นได้ติดตอกนะแต่ว่าเอาไก่ไปวางไว้เทิงเตาเราหมุนข้างเทิงแม่ตาอย่าเมาเมาอยู่แม่สน
เจ้ ใส่อันไหนเนี่ยยาย
แม่นเบิดเอาไปเลย
ไก่ไก่น้ำมันก็เฮ็ดไปแต่จากหัวใจหัววะ
อุ้ย ยังล่ะ ไปพี่น้องไป อันนี้พ่อใหญ่ยายแดงเด้อจ้ะอันนี้พ่อใหญ่ของยายแดงเด้อตู้เหรียญตู้ปิง พ่อใหญ่พ่อใหญ่ของยายแดงอันเนี้ย
หับบาทสุเศร้าแล้วว่า
เนี่ย เราหับบาตรสู้เศร้า กับยายแดงไปหับบาตรพระคุณเจ้าสู้เศร้าจ้ะ เอาเอาไปเลยยายแดง คุณยายแดง คุณยายแดงได้ใส่เสื้องามแท
สวยสวยเสียสวยสวยขอบคุณเด้อเสียขอบคุณเจ้าของเสียเด้อค่ะเด้อเสียสวยหลายกว่า
้ เอ้ย เสื้อจากเอฟซี จ้ะ จากป้าลินาจ้ะเสื้อตัวนี้จากป้าลินาทางกาญจนบุรีนะจ๊ะ
สวยหลายกว่าผู้ใดนุ่งไปเพิ่นกระท่วงว่าสวย
อ่านป้าลินาทางกาญจนบุรีแล้วมาเยี่ยมอ่านเรามาฮอดพี่ เราเอาเสือมาให้เนาะเรามาจากกาญจนบุรีว่ะ <laughs> เอาให้คุณยายแดงยายนุ้ยแล้วก็นางเตย ขอบพระคุณทุกท่านจ้ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การ นะอัน
ขอบคุณขอบพระคุณเจ้าของเสีย
สนับสนุน ให้ความรักความเมตตา คุณยายแดงไปน้ำ
จ้า
นี่ล่ะค่ะยายคุณยายแดงทุกเช้าเราสิมาจังซี่เด้อพี่น้องยายแดง
มาทุกมือทุกเช้าของสิละจ้า
ทุกวันคุณยายแดงเราสิมาอยู่วัดจังซี่ล่ะจ้ะหาเรื่องเทือเราก็ยากเนาะพี่น้องเราก็บ่ได้ไปซอยเฮ็ดส้ม <laughs>
ยากล้างมือก็ยาก
แล้วมือก็ยากจ้ะ
งานหลายๆ
แห่งคนตายหลายเนาะยายแดงเนาะโอ้ยแห่งคัก
ตายหลายเอ้ยเป็นก็ยากหลายไม่ได้ไป
จ้ะ
ไม่ได้ออกไปห่อสมใส่หลายหลาย
หลายมือแล้วหลาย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 คนถามหา
แต่แต่แต่ ก็สงใส่สงกรานต์พอเนาะ
หลายหลายคนถามหาตั้งแต่เจ้าเจ็บตีน
เออแต่ตีนแท่งพอ
มือ ฮะโอ้เจ็บตีน
ก่อนสงกรานต์พอ
เจ็บเท้าโอ้พี่น้องจ๋าเซ็นเซอร์
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เซ็นเซอร์เด้อเจ็บเท้าจ้ะเราบ่ได้ไปแต่พุ่นละโอ้ยดอก
อืม
คันอยากเห็นเราต้องมาวัดพี่น้อง อยากเห็น
พ่อกันอยู่วัด
อยากเห็นคุณยายแดงคนสวยต้องมาวัดจ้ะค่อยสิเห็นเรา
พ่อกันอยู่วัดจ้าพ่อกันอยู่วัด
จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ละชีวิตยายแดงแต่ละมื้ออยู่กับวัดกับวาจังซี่ล่ะจ้ะ
น้ำมาเท่ากับมาสิละค่ะหาน้ำกินใส่
แล้วมื้อเช้า
บาตรใส่นี่ละทุกสิละทุกเท่าทุกเท่า
กลับไปบ้านได้ทีละชั่วโมงต้องมาอัดแล้วก็มาเตรียมอัน ฉันอาหารเพลอีก
อาหารเพชรเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมาเฮ็ดอาหารเพชรเนี่ยวัน
เอาติ
วานนี่พอเพิ่นมาเฮ็ดพอโรงเรียนเขาน่ะ
เอาแต่บ่รู้
เพิ่นมาเฮ็ดก็เลยมาจัดช่วยเพิ่นวานน่ะ
ว่าอยู่ว่าอันจ้ะ
ที่เจ๊นางออกไปหาเธอน่ะ
จ้าแล้วว่าอยู่ว่าอันคืออัน อันอันคุณอันยายแดงเราคืออยู่วัดพุ่นเอ้า ยามมื้อเว้นนั่นเฮ็ดอันอาหารเฮ็ดอาหารเพลที่จัดพระเข้าติซั่นดอก
แมน
อ่า
พอเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นมาเลี้ยงเพชรเลยมาจัดอาหารช่วยเพิ่นยามมื้อเว้นวานน่ะ
อ๋อ อืม
วันนี้เออว่าเจ๊นางอยู่ไสเจ๊นางออกไปหานางเตย
จ้า
ก็เลยบ่ได้มา
นั่นล่ะ แล้วพี่น้องจ้าอันนี้ล่ะยายแดงเราสิมาอยู่แต่วัดสิล่ะจ้า
จ้า
อยากพ้อยายแดงต้องมาวัดเด้อพี่น้อง <laughs> ไปเดี๋ยวไปยกไอ้นั่นเขามาเข้าไว้ทางไหนถวายพระคุณเจ้าพี่น้อง นี่เด้อนี่ ไว้ถวายตินะ
เออว่าทำไมเพิ่น
บ่มีถุงติใส่จังซี่เลยติ
เอาเพิ่นเอาถุงนี้ใส่บ่
เอาถุงใส่ให้แหน่เห็นว่าก็ได้
ในมีอยู่
<laughs> ก็เลยสิให้ยกกระตาจังซี่ให้พระคุณเจ้า
ถุงใส่เหรอ
เอาถุงใส่ให้แหน่ เดี๋ยวถุงน้ำมันนี่เด้ถุงเยอะแยะอยู่
ถุงก็หลายอยู่ แมน
คุณน่ะคุณน่ะถุงบักลายนึง อืมให้คุณยายแดงเตรียม
เอาถุงใหญ่ถุงน้อย
เอาถุงใหญ่โลดทีเดียวยกถุงเดียว หรือยกเป็นสองถุงติมันทันถุงน้อยก็ใส่สองถุงก็ได้ยายแดง
เนาะ
อืม ใส่สองถุงก็ได้ เดี๋ยวอันให้เราแต่งให้เดี๋ยวจะเอาไปถวายพระคุณเจ้าด้วย น่ะพี่น้องพี่น้องนี่เด้อจากของอัน ของพี่สุทธิ สองร้อยคะแนนแล้วก็ของอันแม่เล็กอีกสามร้อยคะแนนเนาะจ้าเนาะนี่เด้อ จ้าเตรียมมาถวายพระคุณเจ้าแล้วกับคุณยายแดงจ้ะวันนี้ คุณยายนุ้ยไม่ได้มานะจ๊ะ คุณยายนุ้ยไม่ว่างมาเลย ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าพบกัน คลิปใหม่จ้ะ
พอดีคนทอดของเว้น
เนี่ยคุณยายแดงว่า
ทอดเว้นพอดีจ้ะ
เพิ่นให้ฉันเพี้ยนพอดีละทอดหมูเว้น
พอดี สันเพนพอดีเว้นน่ะ
จ้าพอดีมีกับข้าวฉันเพี้ยนเนาะยายแดงเนาะ
เอาสันเพนแล้ว
จ้ะ
หอมดีดี
ค่ะนี่เด้อยายแดงเราพกติดตัวตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เราได้
ดีตัวตลอดหอมดีดีค่ะ
อันนี้ขอบคุณพี่สาวทางเดนมาร์กเด้อที่เพิ่นสนับสนุน
ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณน้ำหอม
มีการขอบคุณน้ำหอม
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ดีนะ
ที่ มันใส่ดีอยู่หอมดีดี
จ้า เย็นสวยๆพร้อมแล้วติดกระเป๋าไว้พร้อมหมดเลยเนาะ
แมน ติดกระเป๋าไปเลยค่ะน่ะ
กระเป๋าหน่อยแล้ว
เพิ่นซื้อให้เพิ่นซื้อให้หอมดีดี
เอฟ เอฟ ซี ทางเดนมาร์ก
เอฟซีมันซื้อมาให้
เอฟ ซี ทางเดนมาร์กเพิ่นนั่น สนับสนุนสินค้าของเตยแล้วเพิ่นก็ให้ไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่แจกไทบ้านเฮาจ้ะจ้ะบ่ว่ากาแฟบ่ว่าซุอย่างอันนี้ก็เพิ่น
มันหอมมันเย็นดีนะ
จ้ะเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ให้เอามาเฮ็ดทำบุญได้พร้อม
หอมดีเย็นดีพ่อ
จ้ะ สุผู้สุคนล่ะผู้ตัน เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบพระคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจ้ะอยู่วัด อยู่วัดอันข้างๆนี่ล่ะค่ะ
หอมดีแท้
<laughs> มันเป็นน้ำมันน้ำมันเหลืองสมุนไพรจ้ะแม่จ๋า พี่น้องจ๋า ว่าแต่ตีละครั้งปุ๊บอันอันอันมาเป็นยังเสน่ห์พี่น้องเป็นคือกันบ่ ทักบ้านเจ้ากับบ้านข่อยเป็นคือกันบ่ว่าตั้งแต่ตีละครั้งเสียงหมาฮ้อง
สัมพุทโธ
จ้ะพี่น้องจ๋ามาเอาบุญนำกันพี่น้อง
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สาธุ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ สาธุ อิมัง สาธุ อันนี้ติเจ๊แดง ไปถวายพระติ ไปพี่น้องจ้าเอาอันนี้ไปถวายพระคุณเจ้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปไป
ไม่เคยถึงให้เรา
สาธุ เอฟ ซี เพิ่น ให้มาถวายค่ะไว้ฉันเพลจ้าหลวงตา สาธุเนื้อแดดเดียวกับส้มจ้ะ สาธุสาธุสาธุ
วิปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิทังตุมหัง ขิปเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะลโสยตามณิโชติลโสยตา วิวัญญันตุสัมปันโล โก วินัน เต ภวันวันตลายโย สุขีเทีย ภวะอภิวันทนาสิสเนจั งวุฒัง กิโน จัตตารโอธรรมา ตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังยัญญโกทักขินาเนนะสังฆเมสุปฏิทิตัง ทานาโสอุปกปติโสยติธัมโม นิทัสสิโตเปตานะปุญญาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนามาโน บุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทาโสติภวัน ภวันตุสัพพมังคลังลัง พเทวตาสัพพธัมมานุภา โสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ เวนัสทาโสติภ วันตุเต ปฏิสังกายโยนิโสปิณฑปตังปฏิเสวามิ ทวายนามันทายนามันดนายนาวิปุสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตติติยายาปนายะ ธรรมจริยานุกหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน นาอุปาเทสามิยันตรัญจะเม สติอนวัชตา สุวิหารโลจาติ
สังฆทานิมายังพันเต อาสุจามะพาหงติจะมายังพาหงกาลนียา สาธุพันเตเสสังมะคลังยาจามะ ทุติยัมปิเสสังมะคลังยาจามะตาติยัมปิเสสังมะคลังยาจามะ สาธุ ธุ
จ้าพี่น้อง มาบัดเนี่ย หน้าที่ของเรา อึบ หน้าที่ของเฮาพี่น้องจ้า นี่ละจ้า ล้างถ้วย หน้าที่รัก มาวัดคือหน้าที่รักค่ะ เสร็จล้างถ้วยล้างซ้ำเดี๋ยวพี่น้องค่อยสิได้ เมื่อ ค่อยสิได้กลับ เอาจ้าพี่น้องล้างถ้วยกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยพอกันไหม เดี๋ยวพี่น้องจ้ามาจากวัดแล้วค่ะ ไปทำบุญให้อัน เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเขาอยู่ที่อ่าสนับสนุนสินค้า อันสมงัวสมหมูของคำมอดแล้วก็ อันเนื้อแดดเดียวของของจรัสสีน้ำเนาะจ้าพี่น้องจ้าที่สนับสนุนกันเข้ามา ไปเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเราเด้อจ้าของเอ่อคุณสุทธิ สมเนื้อสมหมู แล้วก็ของแม่เล็ก อ่าเนื้อแดดเดียวเนาะแต่เอาน้ำน้ำไปถวายพระราชเพิ่นก็สิเอาไว้เฮ็ดอันฉันเพลนะจ้าเพราะว่ากับข้าวช่วงกลางกลางเว้นมันบ่ค่อยมีนะจ้าพี่น้อง เอาสิไว้ช่วงเพิ่นฉันเพลนั่นแหละจ้ะก็ไปถวายพระคุณเจ้าให้แล้วรับบุญรับพรให้ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอให้ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขจ้าทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ